โอเคทุกคนกลับมากับช่อง Pipung Khunpee ครับ แล้วก็วันนี้ครับ เรามาทำคลิป Fastmath กันนะ คือผมรู้สึกว่าตอนผมเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกเกมนี้เป็นเกมที่มันยากมากเลยอะถ้าสมมติว่าเราเล่นใหม่ๆอะมันไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง มันไม่รู้วิธีถูไถอะสำหรับใครที่เล่นใหม่ๆ get ไหมแบบเข้าเกมนี้มาวันแรกสองวันแรกอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันยากจริงๆนะถึงคอนเซปต์มันจะง่ายๆก็จริงอะแต่การบวกเลขคูณเลขมันดูยากมากๆเลย สมมุติว่าอ่ะเนี่ยสมมุติว่าเราสุ่มเลขมาชึบยี่สิบสอง เราจะทำยังไงให้มันได้ยี่สิบสอง สมมุติถ้าเราเล่นบ่อยๆแล้วเราอาจจะเออพอจะได้ยี่สิบสองแล้วอย่างเช่นแบบสองคูณเก้าบวกสี่อะไรอย่างเงี้ยยี่สิบสองแล้วแล้วสองทำยังไงสองอาจจะกำลังสองแล้วก็ square root แต่ถ้าเล่นใหม่ๆเลยเราจะทำยังไงวันนี้นี่ครับผมผมก็เลยมารวบรวมวิธีที่ผมใช้ตอนผมเล่นใหม่ๆแล้วผมคิดว่ามันมันน่าจะเข้าใจง่ายดีฮะวิธีวิธีแบบนี้ฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแชวบขออนุญาตกำหนดเลขแบบเพื่อความเข้าใจง่ายครับผมก็สมมุติว่าโจทย์เขาบอกว่าอ่ามันมีสี่เลขใช่ไหมแล้วก็เราทำไงก็ได้เครื่องหมายอะไรก็ได้ให้มันได้เจ็ดสิบวิธีแรกครับผมที่อ่าที่มีคนสอนผมมาฮะก็คือพยายามดูว่าเลขอะไรมันจับคู่กันได้เจ็ดสิบครับผมจับคู่ด้วยวิธีอะไรก็ได้อย่างเช่นจับคู่ด้วยวิธีการคูณจับคู่ด้วยวิธีการยกกำลังหรือจับคู่ด้วยวิธีการ factorial ซิกม่า คือยังไงก็ได้ครับดูว่าเลขไหนมันจับคู่กันได้เจ็ดสิบอย่างเช่นเจ็ดสิบอันเนี้ยอ่ะผมคิดเร็วๆเลยเจ็ดสิบมันคือเจ็ดคูณสิบใช่ไหมเจ็ดคูณสิบเราก็ดูว่าอันเนี้ยมันทำเจ็ดกับสิบได้หรือเปล่าถ้าสมมุติทำได้เราก็ทำเลยฮะอ่าเนี่ยเจ็ดคูณกับสิบใช่ไหมคูณกับสิบ เจ็ดก็คือแปดลบหนึ่ง สิบก็คือเก้าบวกหนึ่งได้เจ็ดสิบอันนี้คือวิธีแรกที่เหมือนกับว่าเป็นแบบเราจับคู่เลขคำตอบก่อนว่าอะไรมันคูณกันได้เจ็ดสิบโอเคครับอันนั้นคือวิธีแรกครับผมวิธีที่สองฮะก็คือเราจับคู่เลขตัวไหนแล้วมันกระโดดไปค่าใกล้ๆเจ็ดสิบบ้าง get ไหม <laughs> พอ get ไหมอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเรามีแปด หนึ่ง เก้า หนึ่งเราจับคู่อะไรให้มันใกล้ๆเจ็ดสิบเราอาจจะเอาเอาแปดคูณเก้าเลยเร็วๆเจ็ดสิบสองอะไรอย่างงี้ฮะเราใช้ไปสองเลขใช่ไหมสมมุติเราใช้เลขสองเลขนี้ไปแล้วเราเหลือเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งเราก็เอาเลขหนึ่งนะฮะไปปรับค่าไอ้เลขที่เรากระโดดมาใกล้ๆเจ็ดสิบตรงนี้ครับสมมุติเราได้เจ็ดสิบสองใช่ไหมเราทำให้เป็นเจ็ดสิบด้วยการลบหนึ่งกับลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือจับคู่กันมาก่อนแล้วไอ้ไอ้ตัวที่เหลือที่เราไม่ได้จับคู่ก็คือปรับเลขไปแล้วก็วิธีวิธีนี้เนี่ยมันสามารถทำได้แบบหลายวิธีมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะจับคู่แปดกำลังสองก่อนก็ได้แปดก็คือเรามีแปดอยู่แล้วส่วนกำลังสองก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเราจะจับคู่แบบนี้ก่อนแล้วเราเหลือเลขเก้าใช่ไหมเราเหลือเลขเก้าแต่เราขาดอีกหก เก้าเปลี่ยนเป็นหกได้หรือเปล่าเก้าก็เปลี่ยนเป็นหกได้เหมือนกันครับผมก็คือ เราต้องการบวกหกใช่ไหม เก้า square root เก้า มันได้สาม แล้วสาม factorial ก็ได้หก นั่นหมายความว่าอะไรฮะ หมายความหมายความว่าเลขเก้ามัน โอ พี มาก ถ้าเรามีเลขเก้าแสดงว่าเรามีเลขสาม แล้วถ้าเรามีเลขสามแสดงว่าเราก็มีเลขหก <laughs> ใช่ไหม มัน มันเหมือนกับว่ามัน มันวน loop ไปอะ แบบใส่ square root ใส่ factorial อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ loop กันในตัวได้ เก้า สาม หก อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็เราลองจับคู่อีกแบบหนึ่ง สมมุติว่าเราอาจจะจับคู่แบบนี้ก็ได้ เครื่องหมายซิกมา เราจะคิดว่า เฮ้ย หนึ่ง บวกกันถึงแปดมันได้เท่าไหร่ บวกกันได้สามสิบหกใช่ไหม ถามว่าอันนี้จำหรือว่าบวกเองบวกกันสดๆเลย บอกตรงๆฮะ จำฮะ <laughs> จำฮะ เหมือน เหมือนสูตรคูณนะ แปดคูณเก้าได้เจ็ดสิบสองฮะ คือถามว่า แปด เก้า เจ็ดสิบสอง นี่เราบวกกัน เอาแปดบวกกันเก้าทีไหม ตอนคิดก็ไม่นะ <laughs> แปดกับเก้าเราก็แบบเหมือนกับว่าเรา เรา เราจำมาตั้งแต่ตอนเรียนเลยไหมว่า แปด เก้า เจ็ดสิบสอง เราไม่ได้บวกกันแบบบวกกันสดๆอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันผมคิดว่าซิกม่าเนี่ย <laughs> ถ้าใคร เล่นระดับหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีจำเหมือนกันว่าแบบ หนึ่งถึงแปดบวกกันได้สามสิบหก ถ้าสมมติว่าเราใส่ i เพิ่ม เราใส่ i เพิ่ม ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสอง มันก็เหมือน มันก็เหมือนเอาหนึ่งบวกแปดมาบวกกันสองรอบใช่ไหม ก็คือสามสิบหกคูณสองได้เป็นเจ็ดสิบสอง เผื่อบางคนแบบว่าเฮ้ยจำซิกม่าหนึ่งถึงแปดได้แล้วน่าจะได้สามสิบหกอ่าบวกกันอย่างนี้ก็เจ็ดสิบสองเลย เจ็ดสิบสองก็คือใกล้เจ็ดสิบเหมือนกัน เราเหลือเลขอะไรฮะ เราเหลือเลขเก้ากับเลขหนึ่งใช่ไหม แต่เราต้องการเลขสอง เลขเก้ากับเลขหนึ่งทำเลขสองยังไง เลขเก้าอย่างที่บอกไปตอนเมื่อกี้นี้ก็คือมันทำให้เป็นเลขสามได้ใช่ไหม ก็คือใส่ square root อ่ะ ใส่ square root เป็นเลขสามแล้ว เจ็ดสิบสองลบสามได้หกสิบเก้าแล้วเหลือหนึ่งก็บวกเข้าไปเป็นเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นคอนเซปต์หลักๆ อันแรกคือจับคู่ดูคำตอบก่อน เราจับคู่ วิธีที่สองก็คือดูเลขแล้วจับคู่กันดื้อๆเลย แปดกับเก้าจับคู่เป็นเจ็ดสิบสองก็ได้ หนึ่งกับแปดจับคู่เป็นเจ็ดสิบสองก็ได้ หรือไม่ก็แปดกับสองจับคู่กันเป็นหกสิบสี่ก็ได้ แล้วก็เอาเลขตัวที่เหลือไปปรับค่าอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้คือวิธีที่ทำให้ผมถูไถมาในตอนแรกจนถึงตอนนี้ได้ <laughs> โคตรจะถูไถเลยไหม แบบ จากที่ไม่รู้ว่าจะจะถูไถยังไง พอตอนนี้ก็โอเคพอจะถูไถได้ครับ เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะโอเค อ่ะสมมติผมกำหนดเลขใหม่ อ่ะผมกำหนดเลขใหม่ให้มันค่าใกล้เคียงกับค่าที่แล้วละกันครับ อันที่แล้วเป็นแปดหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมได้เจ็ดสิบข้อนั้นมันค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายเลย อ่ะเรามาอีกข้อหนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ได้เจ็ดสิบครับผมสามหนึ่งเก้าหนึ่งกับเจ็ดสิบเราคิดแบบเดิมเลยดีกว่าเจ็ดสิบมันคือเจ็ดคูณสิบเหมือนเดิมใช่ไหมแล้วสิบมันก็ทำแบบนี้ได้ใช่ไหมอ่าเรามีเลขสิบแล้ว แล้วก็เลขเจ็ดกับสามหนึ่ง สามหนึ่งเราทำยังไงให้ได้เจ็ดไอเนี้ย วันแรกที่ผม ดูนะ คือผมคิดไม่ออกจริงๆนะ เลขสามกับเลขหนึ่งอ่ะทำยังไงให้มันได้เลขเจ็ดคือผมคิดไม่ออกจริงๆแต่คือมันทำเลขเจ็ดได้ด้วยการที่ เอาสามมา factorial แล้วมันได้เลขหกใช่ไหมแล้วก็บวกหนึ่งได้เลขเจ็ด ก็เป็นอันนี้เป็นเลขเจ็ดได้ <laughs> อะไรอย่างนี้นะพอเป็นเลขเจ็ดได้ปุ๊บเราก็โอเคเราได้เจ็ดสิบละ ประมาณนี้ครับเอาเลขสามไป loop แบบที่บอกไปอ่ะเก้า เก้า root ได้สาม สาม fac ได้หกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม fac นี่ก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่พอจะช่วยเราได้เหมือนกันครับสาม fac ได้หก สี่ fac ได้ยี่สิบสี่ ห้า fac ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างนี้เนาะ โอเคอ่ะกระโดดมาอีกข้อหนึ่งครับผมอีกข้อหนึ่งผมก็เซตเลขเหมือนกันเพื่อที่เราจะได้อธิบายครับผมก็มีเลขสามมีเลขห้ามีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขศูนย์ทำไงก็ได้ให้ได้สี่สิบเจ็ดใช่ไหมอ่ะเราอาจจะจับคู่เหมือนเดิมเจ็ด ห้า สามสิบห้าอาจจะยังไม่ใกล้เคียงเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดแต่สามมันสามมันเปลี่ยนเป็นหกได้นี่หว่าจากเครื่องหมาย factorial ใช่ไหมอาจจะเป็นเจ็ด หก เจ็ด หก สี่สิบสอง แล้วก็เอ้ยสี่สิบสองบวกห้าก็ได้สี่สิบเจ็ดพอดีอ่ะเราเราใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนชึบอันนี้เป็นหกใช่ไหมคูณเจ็ดได้สี่สิบสองบวกห้าได้สี่สิบเจ็ด แล้วทีนี้เนี่ยเงื่อนไขของเกมนี้มันมีอันหนึ่งก็คือเราจะต้องใช้เลขให้ครบทุกเลขสมมุติว่ามันมีสี่เลขแต่เราใช้แค่สามเลขอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เราต้องใช้ครบสี่เลขถ้ามันเป็นเลขศูนย์เราก็บวกศูนย์ไปดื้อๆเลยใช่ไหมบวกเลขศูนย์ อะไรอย่างนี้สมมติว่ามันเป็นเลขอื่น เป็นเลขหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเลขหนึ่งก็คืออาจจะคูณหนึ่งหรือไม่ก็ยกกำลังหนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเลขสอง เลขสองมันก็คือ เอาไปยกกำลังแล้วก็รูทใช่ไหม อ่ะผมขออนุญาตไม่แก้เลขนะสมมติว่าอันนี้เป็นเลขสอง แล้วเราได้สี่สิบเจ็ดอยู่แล้วเราจะตัดเลขสองก็เอาไปยกกำลัง แล้วก็ square root ก็เหมือนกับว่าเอาเลขสองหายไปจากสมการด้วยการ square root ตรงนี้เนาะ สมมุติว่าเป็นเลขสี่เราก็สามารถเอาไปยกกำลังได้เหมือนกันแล้วก็ square root สองทีชึบชึบอ่ายกกำลังสี่ square root ครั้งหนึ่งเหลือยกกำลังสองใช่ไหมแล้วก็ square root อีกครั้งหนึ่งเป็น ยกกำลังหนึ่งก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วโอเคเราได้สี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเลขแปด <laughs> เลขแปดเราไม่สามารถ square root ตามครั้งได้นะใช่ไหม อืมเลขแปดเราไม่เราไม่สามารถ square root สามครั้งได้เพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่บอกว่า square root เนี่ยตัวหนึ่งมันซ้อนได้แค่สองชั้นแค่นั้นนะ square root สามชั้นไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นโอเคเลขสี่เราเราตัดทิ้งได้แหละ แล้วเลขอื่นล่ะสมมติว่าอันนี้เป็นเลขเจ็ดนะเลขเจ็ดเราจะทำยังไงดี square root ก็ไม่น่าได้ลบก็ไม่น่าได้ให้เราดูสมการที่เราทำก่อนครับผมมันมีเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดใช่ไหมถ้าสมมุติเป็นเลขเจ็ด เรามีเลขเจ็ดอยู่แล้วเลขมันซ้ำกันพอดีเราสามารถ คูณเจ็ด จึ๊บ แล้วก็ square root แบบนี้ เหมือนกับว่าตัดเจ็ดทิ้งใน square root ไหม สมมุติเรามีเลขสามเราอาจจะคูณสามแล้ว square root ตรงนี้ มีเลขเจ็ดคูณเจ็ดแล้ว square root ตรงนี้ มีเลขห้าก็อาจจะคูณห้าแล้วก็ square root ทิ้งไปตรงนี้ ก็มันเหมือนกับว่าเป็นการตัดเลขอะฮะ เพื่อที่จะทำให้แบบเลขเราได้ค่านั้นจริงๆ โดยที่มันไม่ผิดเงื่อนไขอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันมีเลขที่มันน้อยกว่าอันนั้นหนึ่งเลขกำหนดเลขใหม่เลยสามห้าเจ็ดหกเลขหกนี่มันดูตัดทิ้งยากสุดแล้วไหมอ่ะสมมุติว่า ผมผมคิดเหมือนเดิมนะสามคูณหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองบวกห้าเป็นสี่สิบเจ็ดแล้วเราเหลือเลขหกแต่เราไม่มีเลขซ้ำเลย square root ก็ไม่น่าได้บวกลบเฉยๆก็ไม่น่าได้ แต่ว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ฮะ คือเราหาเลขที่มันเยอะกว่าหกเลขหนึ่งก็คืออันนี้เรามีเลขเจ็ดใช่ไหมเราทำเจ็ด fac หารหก fac เจ็ด fac หารหก fac ก็ได้เจ็ดเหมือนเดิมฮะนั่นหมายความว่าเราเราสามารถตัดเลขไอ้เลขแบบนี้ทิ้งได้เหมือนกัน ด้วย factorial ถ้าสมมติเรามีเลขสี่เราเราอาจจะสี่ไปยกกำลังแล้วถอด square root สองที หรือไม่ก็เอาห้า fac หารด้วยสี่ fac ก็เป็นการตัดสี่ทิ้งได้เหมือนกันก็ได้สี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมที่เราคิดมานั่นแหละฮะ นี่เป็นสูตรการตัดเลขที่ก็มีคนสอนผมมาเหมือนกัน หลายๆทีฮะ นั่นแหละครับ อันต่อมาครับผมหนึ่ง สอง สาม ห้ากับเก้าสิบสาม เก้าสิบสามนี่มันดูเป็นเลขที่ค่อนข้างเยอะมากเลย แต่ว่าเราได้เราได้เลขที่มันแบบมันน้อยอะฮะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราไม่ต้องคิดจากศูนย์ก็ได้ครับผม คือส่วนมากเราก็พยายามแบบอืมห้าคูณสามคูณสองบวกหนึ่งอะไรอย่างงี้ เอ๊ะเราเราเริ่มจากศูนย์เลยนี่หว่า แต่เราสามารถกระโดดเอาเลขเลขหนึ่งกระโดดไปคิดจากค่ามากแล้วลบมาหาค่าน้อยก็ได้ครับ อย่างเช่นเรามีเลขห้าใช่ไหมห้า fac มันก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเรากระโดดไปคิดจากหนึ่งร้อยยี่สิบแทนได้ไหม ก็ได้เหมือนกันครับ สมมุติเราคิดจากหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเราเหลือสาม สอง หนึ่งใช่ไหม เราต้องการเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบกับเก้าสิบสามห่างกันเท่าไหร่ มันห่างกันยี่สิบเจ็ดใช่ไหม แสดงว่าเราต้องการลบกับยี่สิบเจ็ด สาม สอง หนึ่งทำยี่สิบเจ็ดได้ไหม มันก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหม ก็คือสามกำลังสาม สามยกกำลังหนึ่งบวกสองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นยี่สิบเจ็ดได้ แล้วก็อันนี้เป็นห้า fac หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ <laughs> มีคนสอนผมมาเหมือนกัน <laughs> แล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ ถ้าสมมติว่าเลขมันน้อยๆแล้วมันเฮ้ยมันมีเลขห้าหรือมันมีแบบอะไรประกอบกันได้เลขห้าพอดี แล้วเราเราคิดเก้าสิบสามแบบวิธีแรกได้ไหมอ่ะสมมติเราเราคิดแบบวิธีแรก ก็คือ เราจะจับคู่เลขสักเลขหนึ่งอ่ะจับคู่ หนึ่งกับสาม fac เป็นหกแล้วก็ ทำแบบนี้ได้ไหม <laughs> ทำแบบนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันนะ หนึ่งถึงหกของ i คูณ i มันได้เก้าสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วก็บวกสอง ได้เก้าสิบสามเราเหลือเลขห้า เราตัดเลขห้าทิ้งยังไงเราอาจจะ หาเฮ้ยมันมีเลขหนึ่งนี่หว่าก็อาจจะ ยกกำลังแบบนี้ก็ได้ <laughs> อะไรแบบนี้ไหมเพราะว่าหนึ่งยกกำลังอะไรมันก็ได้ตัวมันเองอยู่แล้วใช่ไหมหนึ่งกำลังสองกำลังสามกำลังห้าอะไรอย่างเงี้ยเลขห้ามันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแล้วก็เอาไป ใส่เลขหนึ่งตรงนี้ก็ได้ครับ ไอตัวซิกมาตรงนี้ถามว่าผมบวกเลขกันสดๆเลยหรือเปล่าไม่เหมือนกันนะ <laughs> เหมือนเหมือนสูตรคูณเลยฮะผมพยายามแบบว่าจำซะมากกว่า <laughs> จำซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แบบหนึ่งถึงหกของ i i ได้เก้าสิบเอ็ด หนึ่งถึงหกของ i ได้ยี่สิบเอ็ด หนึ่งถึงหกของ i บวก i ได้สี่สิบสอง หมายความว่าไอตัวก้อนนี้อะฮะมันค่อนข้างที่จะแบบใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ดีกว่าอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันมันสามารถแบบมันสามารถกำหนดเป็นค่า i ก็ได้ใช่ไหมกำหนดเป็นค่า i บวก i ก็ได้หรือจะกำหนดเป็นแบบ i fac อะไรอย่างนี้ก็ได้ไหม หนึ่งถึงสาม i fac มันได้เท่าไหร่นะได้เก้าเนาะ มันก็คือสาม fac บวกสอง fac บวกหนึ่ง fac ก็คือผลผลบวกรวมของไอตัวตัวนี้ฮะ แล้วมันก็สามารถใส่ i ได้สองตัว ใส่ i ได้สองตัวก็คือไอ้ก้อนตรงนี้ฮะมี i ได้สองตัวมันอาจจะเป็น i fac บวก i fac อย่างนี้ก็ได้หรือมันอาจจะเป็นแบบ i fac คูณ i อย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าที่มันเป็นที่มันค่อนข้างที่จะเป็นเมตาผมผมว่ามันมีประมาณห้าอันหกอันไหม ที่แบบเห็นหลายๆคนชอบใช้กันครับก็คือมี i มี i บวก i ก็เหมือนกับว่าเป็นการคูณสองแบบตอนที่ผมบอกตอนต้นคลิปใช่ไหมแล้วก็ มี i คูณ i แล้วก็มี i fac เฉยๆแล้วก็มี i fac บวก i มี i fac ลบ i อะไรประมาณนี้ครับที่มันค่อนข้างเป็นเมตาแล้วก็ตอนที่ผม ฝึกเล่นใหม่ๆผมก็พยายามทำแบบตาราง ตารางซิกม่า i เพื่อที่จะฝึกจำอะไรอย่างนี้ฮะแต่ส่วนมากผมก็จำแค่แบบ ผมจำแค่เนี้ย ยิ่งไม่ใช่จำแค่นี้ด้วยคือหลักๆคือผมจำแค่เนี้ยแล้วก็ผมจำว่าหนึ่งถึงสี่ fac มันได้ยี่สิบสี่มันได้สามร้อยแล้วก็ได้หกร้อยแล้วผมก็ชอบไปจำอะไรพวกนี้มากกว่า <laughs> ผมชอบไปจำอะไรพวกเนี้ยมันดูแบบ มันดูแบบจับคู่เลขน้อยแล้วมันกระโดดไปเลขเยอะดีอะครับ อย่างเช่นแบบว่า อ่า ซิกม่า หนึ่งถึงสี่ของ i fac บวก i fac i fac เดียวมันได้ สามสิบสาม ใช่ไหม แต่ i fac บวก i fac ได้เป็น หกสิบหก อะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมชอบไปจำแบบเลขส่วนตรงนี้มากกว่า ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากกว่า แต่ว่าที่เป็นประโยชน์จริงๆ คือน่าจะเป็นโซนตรงนี้ไหม ถ้าใครเล่นแบบบวกลบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันมีเลขหนึ่ง มีเลขแบบแปดกับเลขสี่อะไรอย่างเงี้ย หนึ่งแปดสี่ เราจะเอาเลขหนึ่งเป็นตัวตั้งต้น แล้วก็บวกเลขกันจนถึงแปดคูณสี่ก็คือสามสิบสอง เราจะได้เลขห้าร้อยยี่สิบแปดมาเลย จากเลขหนึ่งแปดสี่ อะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม <laughs> เหมือนเป็นการจำเลขเลยอะ คือถ้าใคร ถ้าใครจำตรงนี้ได้อะ แบบเนี่ย จำตรงนี้ได้นะ ผมว่าน่าจะ น่าจะทำได้แทบทุกข้อเลยไหม แบบแทบทุกข้อเลยอะ แล้วก็มีที่ผมจดไว้ก็คือถ้าสมมุติว่าตัวซิกม่าเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากหนึ่ง เช่นเราจะรู้ได้ไงว่าซิกม่าหกถึงสิบมันบวกกันได้เท่าไหร่ ถ้าเราจำแค่ซิกม่าหนึ่งถึงสิบบวกกันได้เท่านี้ ซิกม่าหนึ่งถึงเก้าบวกกันได้เท่านี้ แต่เราต้องการซิกม่าหกถึงสิบบวกกันได้เท่าไหร่ ก็วิธีง่ายๆก็คือ ซิกม่าหกถึงสิบมันก็คือการเอาซิกม่าหนึ่งบวกกันถึงสิบลบกับหนึ่งบวกกันถึงห้าไหม ใช่ไหม เพราะเราใช้แค่หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ เราไม่ได้ใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่เรา เราก็จำแบบหนึ่งถึงสิบได้ห้าสิบห้า หนึ่งถึงห้าได้สิบห้า เราเอา เราเอาห้าสิบห้าลบกับสิบห้าก็ได้ประมาณสี่สิบไหม อันนี้ผม เอ้ย ผมใส่เลขผิดละ จริงตรงนี้ต้องเป็นแบบ ห้าสิบห้าลบสิบห้าอะไรอย่างงี้ไหม แล้วได้สี่สิบ ผม ผมจะชอบคิดแบบเนี้ย <chuckles> แบบหกถึงสิบมันคือหนึ่งถึงสิบลบกับหนึ่งถึงห้า เพราะเราไม่ใช้หนึ่งถึงห้านี่ เราเริ่มจากหก อะไรอย่างงี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปแบบ ลองไปสุ่มเลขจริงดีไหม สุ่มเลขจริงดู แล้วก็เขาบอกว่ามือใหม่ควรจะใช้เวลาสักแบบหกสิบวินาทีเลย เพื่อที่เราจะได้แบบค่อยๆจับคู่เลขอะไรอย่างงี้ครับ อ่ะ เรามาค่อยๆจับคู่เลขกันดีกว่า อ่ะ สมมุติว่าผมจับคู่เลข อ่ะ ผมได้เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสองใช่ไหม เจ็ดสิบสองมันเหลืออีกสิบสี่ แต่ว่า อ่ะ ผมควรจะใส่ ผมควรจะใส่ที่ผมคิดได้ที่มันใกล้ๆเคียงกันก่อน ก็คือ เจ็ดสิบสอง บวกกับสิบสี่ แต่ตรงนี้น่าจะทำสิบสี่ไม่ได้นะ <chuckles> เพราะฉะนั้นเราลองคิดอีกวิธีหนึ่งสิ เราอาจจะใช้การจำเลขไหม สามถึงเก้าเนี่ย มันได้ประมาณสี่สิบสอง เพราะฉะนั้นบวกกันน่าจะได้ประมาณแปดสิบสี่ถูกไหม แปดสิบสี่ แล้วเราก็เหลืออีกสอง สองทำยังไง สองอาจจะมาจากแปดลบกับหก บวกแปดลบกับหกมาจากตรงนี้ มาจากสาม fac คือผมคือผมพยายามจำเลขก่อน จำเลขจำเลขครั้งแรกผมเอาเก้าไปจำกับแปดมันได้เจ็ดสิบสองใช่ไหมแล้วก็ลองปรับเลขดูเอ๊ะมันไม่ได้แปดสิบหก แล้วเราจะจับคู่เลขยังไงดีอ่ะผมก็เลยลองเอา เก้ากับสามมาจำเลขกันดูเก้ากับสามมาจำเลขแล้วแล้วสูตรที่น่าจะโอเคที่สุดสำหรับสามกับเก้าก็คือ i บวกกับ i ตรงนี้ใช่ไหม i บวกกับ i ผมก็จำแค่ว่าหนึ่งถึงเก้ามันบวกกันได้สี่สิบห้า ดังนั้นสามถึงเก้าก็น่าจะ บวกกันได้สี่สิบสองถูกไหมเพราะว่ามันหนึ่งถึงเก้าได้สี่สิบห้า สามถึงเก้ามันหายเลขเลขหนึ่งหายเลขสองหาย ก็จากสี่สิบห้าก็เป็นสี่สิบสี่แล้วก็ลดลงมาเหลือสี่สิบสอง โอเคพอได้สี่สิบสองปุ๊บ แต่สี่สิบสองมันคือ i แค่ก้อนเดียวเราเราบวก i ตรงนี้ไปเป็นแปดสิบสี่ เราได้แปดสิบสี่จากตรงนี้เราเหลืออีกสอง เราเหลืออีกสองแต่เรามีเลขสามกับเลขแปด เลขแปดเราคงปรับอะไรมากไม่ได้แต่เลขสามเราปรับได้ไงใช่ไหมสาม fac ปุ๊บเป็นหกเลยกลายเป็นว่าเราเราสามารถ ทำเลขนี้ได้แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามีอีกตรงนึงอ่ะที่มันช่วยผมตอนที่ตอนที่ฝึกเล่นใหม่ๆก็คือพยายามดูแบบ ดูวิธีคิดของตัวโปรแกรมนะครับเพราะว่ามันก็พยายามแบบคอยอธิบายเรา ไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย แปดสิบหกเขามองว่าอ่ะเป็นหกบวกกับแปดสิบ หกมันอาจจะมาจากไหนหกอาจจะมาจากเลขนี้ สามกับสามใช่ไหม หรือหกอาจจะมาจากเลขเก้าแล้วก็ square root แล้วก็ fac หรืออาจจะมาจากแค่สาม fac อย่างเดียวก็ได้ แล้วเขาก็จะคอยบอกแบบ เออเพราะว่ามันใช้ fac อะไรสักอย่างเป็นสูตรลัดแน่เลยอ่ะลองลองดูวิธีสุดท้ายดู ผมว่ามันมันมันอาจจะไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นไหมแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังงงอยู่แปด fac กับเก้า fac ไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะตัดกันแล้วมันเหลือแค่เลขเก้าใช่ไหม เลขเก้าโอเคส่วนคือเก้า เศษตรงนี้หายไปแล้วตัดทิ้งไปแล้ว สาม fac fac ได้เท่าไหร่ อ๋อผม get แล้วฮะผม get แล้วไอ้ก้อนนี้เขาพยายามจะทำให้เป็นหก factorial หารเก้า หก factorial หารเก้า แล้วมันได้แปดสิบ ถูกไหม เราเราลอง เราลองปิดอันนี้สิ แล้วเรา reset หก factorial อ่าเราทำเลขหกก่อน แล้วก็เราก็ใส่ factorial หารเก้า ได้แปดสิบใช่ไหมอ่ะนี่ไงได้แปดสิบคือเขาพยายามจำเลขแต่เขาอาจจะจำเลขเลขแบบซับซ้อนนิดนึง มันได้แปดสิบหก fac หารเก้า หก fac หารเก้าได้แปดสิบ หก fac หารเก้าได้แปดสิบ เอ้ย หกแปดหารแปดได้เก้าสิบ เออ ใช่ มันจะสับๆกันตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันเหลือเท่าไหร่ มันเหลือเลขสามกับเลขแปด เราต้องการเลขหก อาจจะตัดเลขด้วยการเอาซิกมาแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมก็เห็นมีคนใช้เหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างจะใช้เยอะเลยครับผม ก็คือเราต้องการเลขหก แต่ว่าเลขของเรามัน มันต่างกันแค่ห้า ถ้าสมมุติว่าเราบวกแปดลบสามอย่างเงี้ย มันจะเป็นเลขห้าใช่ไหม แต่เราต้องการเลขหก ถ้าเราต้องการเลขหก ก็คือเรา เราใช้ซิกมา i ส่วน i ตรงนี้ก็ได้ครับ ไอ้ก้อนนี้มันกลายเป็น สามส่วนสาม ก็คือหนึ่งใช่ไหม บวกสี่ส่วนสี่ก็คือหนึ่ง บวกห้าส่วนห้าก็คือหนึ่ง บวกหกส่วนหกก็คือหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งไปถึงแปดอะ แล้วก็สามถึงแปดมันมีกี่เลข สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันมีหกเลขพอดี ก็คือ ก็คือก้อนนี้ก็จะเป็นหก เก็ตไหม <laughs> ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าเก็ตหรือเปล่า แต่ผมเห็นหลายๆคนน่ะใช้ก้อนเนี้ยเยอะมากเลย i ส่วน i แต่ว่าต้องการแบบต้องการเลขห่างบวกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าผมอธิบายงงแน่เลย สมมุติเราต้องการเลขสอง แต่เรามีเลขแปดกับเลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเอาแปดไปลบเจ็ดมันได้หนึ่งใช่ไหม แต่เราต้องการเลขสองเราทำยังไง เรา เราก็ เราก็ใช้ไอตัว i ส่วน i อ่ะมาทำเจ็ดกับแปด แล้วก็ i ส่วน i ขออนุญาตกดคีย์บอร์ด มันก็จะได้เลขสองแทน มันเหมือนกับว่าลบกัน แล้วก็บวกเลขตัวเองไปด้วยครับ แล้วก็พวกเลขสามหลักที่ทำให้ผมถูไถมาได้คือมีแค่สองสูตรเลย สูตรแรกก็คือผมพยายามทำให้ก้อนเนี้ยเป็น ยี่สิบสี่ ให้ได้ฮะ ยี่สิบสี่ จากยังไงก็ได้ฮะ อาจจะหกลบสอง หกลบสอง อย่างเงี้ย เฮ้ย ทำไมผมใส่วงเล็บแล้วมันเลขมันกระโดดไปเลยอะ อ่ะ หกลบสอง แล้วก็ชึบ อย่างเงี้ย ยี่สิบสี่ ได้สามร้อย ถ้าเป็น i บวก i ก็ได้หกร้อยใช่ไหม แล้วเราเหลือเลขอะไรอะ เราเหลือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด เราต้องการเลขสาม ผมว่ามัน มันน่าจะทำไม่ได้นะ น่าจะได้เลขใกล้ๆเคียงอะ ใช่ไหม หรือมันอาจจะทำได้ ถ้าผมตาดีๆ มีวิธีทำอยู่หรือเปล่า ไม่ผม ตอนนี้ผมคิดไม่ออก แต่ว่าไอ้พวกเลข เลขสามหลักแบบเนี้ย ส่วนมากผมจะคิดแบบ คิดแล้วเลขมันไม่ค่อยตรงนะฮะ แต่ว่า <laughs> มัน มันก็พอที่จะถูไถได้ เพราะว่าวันแรกที่ผมเล่นเนี่ย ผมเจอสามหลักปุ๊บ ผม ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงอะ อันแรกคือซิกม่า พยายามแบบหาใกล้ๆยี่สิบสี่ เหมือนยี่สิบสี่เป็น checkpoint ในการจำซิกม่าก็ได้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ คือผมพยายามที่จะทำให้มันเป็นเลขห้า จากอะไรก็ได้อาจจะจากหกลบหนึ่งจากเจ็ดลบสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ fac ห้า fac มันได้ประมาณร้อยยี่สิบใช่ไหมร้อยยี่สิบมันคือร้อยกว่าๆสมมุติว่ามันเลขมันเป็นสองร้อยผมก็พยายามทำห้า fac คูณกับสองแล้วมันก็จะใกล้ๆแบบกระโดดไปสองร้อยพอดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอมันเป็นเลขสามปุ๊บผมก็จะหาแบบห้า fac คูณสามแล้วมันก็จะกระโดดไปเลขใกล้ๆพอดี เลขสี่ร้อยก็เป็นแบบห้า fac คูณสี่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบใช้เหมือนกันก็คือถ้าสมมติเลขมันเยอะๆก็คือหก fac หก fac อะไรอย่างเงี้ยอย่างข้อนี้ก็จะเป็นหก fac หารสองก็อาจจะเป็นแบบสามร้อยหกสิบแล้วเราก็ค่อยคิดห้าสิบสามที่เหลือก็ได้ไหม <laughs> อะไรอย่างงี้ไหมห้าสิบสามก็อาจจะอะไรใกล้สุดอะหนึ่งเจ็ด i บวก i แล้วกัน อะไรอย่างงี้ไหมนี่ไหมแล้วก็เราลบหนึ่งก็ใกล้แล้วไม่ใช่ห้าสิบสามดิห้าห้าสิบห้าสิบเดี๋ยวห้าสิบเจ็ดป่ะเลขที่เราต้องการเพราะอันนี้มันสามร้อยหกสิบอันนี้เราต้องการแบบห้าสิบเจ็ดแต่เราได้ห้าสิบหกถ้ากดถ้ากดลบหนึ่งทันปุ๊บก็คือเรียบร้อยแล้วข้อนี้ <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละครับอันนี้น่าจะเป็นแบบวิธีที่ผมใช้ถูไถครับผมจากที่ไม่มีอะไรเลยอยู่ในหัวจนตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ในหัวเหมือนกันมีแค่วิธีที่ผมบอกไปนี่แหละครับที่มันพอที่จะทำให้แบบเราเราเราพอจะถูไถกับเลขพวกนี้ได้นะก็นั่นแหละครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นเกม Fastmath เป็นวันแรกเลยเป็นประโยชน์ไหมเนี่ย <laughs> เป็นประโยชน์ไหมแต่ผมว่าคนที่เล่นเกมนี้ส่วนมากส่วนมากถ้าเซียนอยู่แล้วอะเซียนอยู่แล้วน่าจะมีหลายสูตรเลยป่ะแต่ถ้าสมมติแบบเพิ่งเป็นมือใหม่หัดขับมือใหม่หัดคูณเลยอะคลิปนี้น่าจะพอช่วยอะไรได้อยู่นิดๆหน่อยๆครับผมก็นั่นแหละครับเว็บก็บอกว่าเขาเขาเปิดให้ดูวิธีคิดฟรีจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเพราะว่าเขาเขาจะมีแข่งใช่ไหมก็เลยเปิดให้คิดฟรีปกติมันจะต้องใช้แบบใช้เงินในเกมอะแต่ว่าอันเนี้ยมันฟรีคือเราสามารถดูวิธีคิดฟรีๆได้เผื่อว่าเราจะได้ไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นอันนี้เขาต้องการจำเลขสามร้อยสี่มาโดยเจ็ดคูณยี่สิบห้าอ่ะก็จะยากอีกแบบหนึ่ง <laughs> ยากอีกแบบหนึ่ง <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับลงคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับเย้ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด sub ได้นะครับส่วนถ้าใครอยากกินคุกกี้นิ่มสามารถทัก ไอ จี ดุกดี้คุกกี้มาได้เลยครับผมหรือไม่ก็ไปที่ร้านตากแดดคอฟฟี่ฮะเปิดทุกวันยกเว้นวันศุกร์และวันอาทิตย์ตอนเช้าครับผม